ใครอนุญาตให้เธอกินอาหารในเวลางานแบบนี้ฮะ
ผู้จัดการคะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะฉันทำงานที่นี่อยู่กะมาตั้ง24ชั่วโมงแล้วอะค่ะแต่ยังไม่เห็นว่าจะมีใครมาเปลี่ยนกะกับฉันเลยฉันหิวมากจนเวียนหัว ฉันก็เลย
จะมาทำเป็นหิวอะไรฉันไม่เชื่อหรอกฉันแค่ไล่รปภ.คนอื่นออกแล้วทำให้เธอต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำมันก็แค่ช่วงนี้เท่านั้นแหละอย่ามาทำเป็นอิดออด แล้วกล้าดียังไงมากินอาหารในเวลางานแบบนี้ ไม่ต้องกงต้องกินมาแล้วทำงาน แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะ ที่ฉันไล่รปภ.คนอื่นออกเนี่ยเพราะว่าบริษัทต้องการประหยัดเงินฉันเนี่ยอุตส่าห์เก็บเธอไว้อย่าให้ฉันเห็นอีกนะว่าเธอทำอะไรแบบนี้อีกอ่ะ เธอคงจะรู้แล้วนะว่าอนาคตการทำงานที่นี่ของเธอจะเป็นยังไงอ่ะ ครั้งนี้ฉันจะปล่อยไปกันละกันแต่อย่าให้มีครั้งหน้าอีกนะไม่งั้นแล้วก็เธอไสหัวไปจากที่นี่ได้เลย
ฮัลโหลค่ะแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะหนูได้งานทำดีมากเลย ได้เงินเดือนเยอะด้วยนะแม่ แล้ว เรื่องค่ารักษาพ่อ แม่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเหมือนกันเดี๋ยวหนูจะหาเงินมารักษาพ่อให้ได้ แม่อยู่บ้านน่ะ แม่ก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะรู้ไหม อ๋อ แล้ว หนูก็ฝากความคิดถึงไปถึงพ่อด้วยนะแม่ งั้นแค่นี้ก่อนนะหนูไปทำงานก่อนนะ
ไอซ์ เธอเป็นอะไรไหม
เปล่าค่ะท่านประธาน คือ ฉันทำงานกะนี้มา24ชั่วโมงแล้วนะคะแต่ยังไม่มีใครมาเปลี่ยนกะกับฉันเลย แล้วฉันก็หิวมากจนเวียนหัวนะคะ ฉันก็เลยเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากินตรงนี้นะคะ
แล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นล่ะ
เออคือ คุณเตยเขามองว่ามันไม่เหมาะสมนะคะ เขาก็เลย
อืม ฉันพอจะรู้แล้วล่ะว่าคุณเตยเขาทำอะไรกับเธอบ้าง ไอ้ หน้าเธอดูซีดมากเลยนะ
คงเป็นเพราะว่าฉันนอนน้อยแล้วก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยอะค่ะ
งั้นเอาแบบนี้ เธอตามฉันไปที่ห้อง นั่งก่อนสิ
ค่ะ
เดี๋ยวเธอนั่งรอฉันก่อนนะ เดี๋ยวฉันโทรหาผู้จัดการเตยให้มาที่นี่ก่อน
ท่านประธานคะ
ไอ้ เธอไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวเรื่องนี้ฉันจัดการเอง ฮัลโหลค่ะคุณเตย มาพบฉันที่ห้องด่วนค่ะ ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณ ไอ้ เธอทำงานหนักเพื่อบริษัทมาตลอด ฉันจะให้เงินเล็กๆน้อยๆ ถือว่าเป็นน้ำใจตอบแทนของฉันนะ
ท่านประธานคะ งานพวกเนี้ยฉันต้องทำอยู่แล้วค่ะ แล้วเงินมากขนาดนี้ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
รับไว้เถอะ เมื่อกี้ฉันได้ยินเธอโทรคุยกับแม่หมดแล้วนะ เอาเงินนี่น่ะไปรักษาพ่อของเธอนะ
ขอบคุณท่านประธานมากๆเลยนะคะ ขอบคุณท่านประธานมากจริงๆค่ะ ฉันจะไม่มีวันลืมบุญคุณครั้งนี้เด็ดขาดค่ะ
เธอไม่ต้องขอบคุณฉันขนาดนั้นก็ได้
ท่านประธานเรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ เฮ้ยนี่กินรปภตัวเหม็น แกมานั่งอยู่ในห้องท่านประธานได้ยังไงเนี่ย งานการไม่มีทำหรือไง แล้วนี่ถ้าเกิดว่ามีคนอื่นเข้ามาแล้วไม่มีใครเฝ้าอยู่หน้าบริษัทจะทำยังไง
ฉันให้เขาเข้ามาเองแหละ คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะคุณเตย
ไม่มีค่ะท่านประธาน
คุณเตยคะ ฉันมีเรื่องอยากจะถามคุณค่ะ ปกติที่บริษัทเราเนี่ยมีรปภ5คนไม่ใช่เหรอคะ แล้วทำไมตอนนี้เหลือแค่ไอซ์คนเดียวล่ะ คนอื่นหายไปไหนหมด ช่วยอธิบายให้ฉันฟังหน่อยสิ
ท่านประธานคะที่ตอนนี้รปภ.เหลือแค่คนเดียวก็เพราะว่าฉันอยากจะประหยัดค่าใช้จ่ายของบริษัทอะค่ะ ฉันเห็นว่าตอนนี้ค่ะยอดขายของบริษัทเรากำลังตกแต่ว่าค่าใช้จ่ายของเรายังเท่าเดิมอยู่เลยฉันก็เลยคิดว่าถ้าเราลดค่าใช้จ่ายส่วนนี้น่าจะช่วยบริษัทได้อะค่ะแล้วอีกอย่างนะคะ คนพวกนี้ก็มาจากต่างจังหวัดทั้งนั้นแถมยังความรู้น้อยด้วย ฉันคิดว่าถ้าคนพวกนี้ยังอยู่อ่ะจะเป็นภาระของบริษัทเราเปล่าๆค่ะ
เป็นภาระความรู้น้อยงั้นเหรอ นี่คุณเตย คุณเอาความคิดพวกนี้มาจากไหนเนี่ย คนที่คนดูถูกอ่ะเขามีความสำคัญกับบริษัทเรามากเลยนะคะ หากไม่มีพวกเขาคอยสอดส่องดูแล บริษัทอาจจะเกิดความเสียหายก็ได้นะคะ คุณลองคิดทบทวนดูดีๆสิ ใครจะโบกรถให้คุณ ใครจะดูแลบริษัทตอนที่คุณกลับบ้านนอนหลับกันอย่างสบายใจ ก็เพราะมีรปภ.พวกเขาไง หรือคุณอยากจะมานั่งเฝ้าบริษัทแทน
ไม่ค่ะท่านประธาน
แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรไปไล่พวกเขาออก โดยที่ไม่มาปรึกษาฉันสักคำเนี่ย คุณอย่าลืมสิว่าคุณก็เป็นแค่พนักงานธรรมดาคนหนึ่งอะไม่ได้วิเศษไปกว่าคนอื่นเขาเลย คุณเป็นผู้จัดการก็จริง แต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินและไปเบ่งอำนาจใส่ใครเขาทั้งนั้นนะคะ ฉันขอให้คุณเข้าใจใหม่ด้วย ว่าหน้าที่ของคุณคือดูแลลูกน้อง และทำให้ลูกน้องพัฒนางานออกมาให้ดีขึ้น ไม่ใช่ใช้อำนาจข่มเหงและอยากจะไล่ใครออกตามอำเภอใจแบบนี้ แล้วก็จำเอาไว้ด้วยนะ ว่าบริษัทของฉันอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะพวกเขา ที่ทำงานกันอย่างซื่อสัตย์ให้กับบริษัทฉันเป็นอย่างดี ซึ่งต่างจากคุณ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะท่านประธาน
ฉันยังพูดไม่จบ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะคะ ว่าการที่คุณไล่รปภ.ออกเนี่ยแล้วคุณยังเบิกค่าแรงของพวกเขาเหมือนเดิมเนี่ย คุณบอกฉันหน่อยได้ไหมคะว่าเงินส่วนนั้นมันหายไปไหน
ท่านประธานคะฟังฉันก่อนสิคะ
หลักฐานทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้ว คุณจะแก้ตัวอะไรอีก แล้วฉันก็เห็นที่คุณทำกับไอไว้หมดทุกอย่างแล้ว ฉันให้เวลาคุณ1 ชั่วโมง ไปตามรปภ.ที่คุณไล่ออกให้กลับมาทำงานใหม่ให้หมด ถ้าคุณทำไม่ได้ คนที่จะต้องออกจากบริษัทก็คือคุณ ไปสิ
ค่ะฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ
คุณหลิงคะ คุณช่วยจัดการเอกสารการลาออกของคุณเตยให้ฉันด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ไอ้ ที่บริษัทของฉันประสบความสำเร็จได้เนี่ย ส่วนหนึ่งมันก็มาจากเธอเลยนะ ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะให้เธอลาหยุดได้ เอาเงินที่ฉันให้เธอน่ะ กลับไปรักษาพ่อของเธอให้หายนะ ถ้าทุกอย่างดีขึ้นเมื่อไหร่ เธอค่อยกลับมาทำงาน
จริงเหรอคะท่านประธาน ท่านประธานพูดจริงเหรอคะ
จริงสิ เธอน่ะทำดีมาตลอด ฉันน่ะเห็นความพยายามของเธอมาตลอดนะ
มาค่ะเดี๋ยวฉันช่วยค่ะ ไหวไหมคะคุณหลิง ค่อยๆค่ะ ขอบคุณนะคะท่านประธาน ขอบคุณท่านประธานมากๆเลยค่ะ ฉันจะได้กลับไปเยี่ยมพ่อกับแม่สักที แล้วถ้า พ่อของฉันดีขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย ฉันจะรีบกลับมาทำงานนะคะ